Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับไฮโลไทยพื้นบ้านกันอีกแล้วนะจ๊ะทุน 12,000 นะผมนะลุยกับห้องโคตรเซียนเหมือนเดิม <laughs> อุ๊ยมาแบบนี้ว่ะ ไหลต่ำนะ1 2 3 4 5 6ไม้แล้วว่ะ แม่งไม้ที่7ก็ไม่แน่ผู้ชมนะอ่ะดูก่อนมาเพื่อความชัวร์แล้วกันมา ดูก่อนเพื่อความชัวร์11ไฮโลคือแม่งมาโหดมากเลยเว้น3ตาลงอีกแล้ว อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย5มาว่ะ ฟับโอ้โห 5 5 6 แม่งสวนความคิดเลยว่ะ
ห้า ห้า หก
ในใจคิดว่าต่ำนะ เพราะว่ามันจะมาเต็มที่ตัดสูงไม้เดียวใช่ไหมล่ะตัดสูงไม้เดียวไหลต่ำต่อนี้ก็เจอบ่อย แต่แบบนี้ก็เจอเหมือนกันแต่ไม่บ่อยนะไหลต่ำมาแบบนี้แหละแล้วไหลสูงต่อเจอเหมือนกันแต่ไม่บ่อยมาลองสูตรนี้ดูแล้วกัน ไหลสูงต่อใช่ไหมล่ะ มันไหลมา1 2 3 4 5 6 6ไม้ รวม11ไฮโลด้วยนะเผื่อใครมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนับตรงไหนว่าต่ำ6ไม้จริงๆอ่ะคือนับ11ไฮโลรวมไปเลย เอาง่ายๆคือแม่งเป็นสีเดียวกันอ่ะคือสีแดงอ่ะ ถ้าผมจะนับแดง6ดำเงี้ย FC งงแน่ มา ปั๊บคูณติดน้องหมวยเอาดีๆนะจ๊ะเอาดีๆนะจ๊ะเอาอุ้ยเหี่ยว 5 6 สวย
หนึ่ง ห้า หก
เอาดิดูคูณเพียบโอ้โหจื๊บนี่ไงล่ะเปิดแรกวงมา 17K ครับผมนะหวานเจี๊ยบ <laughs> เอาเรื่อง โอ้ยใครไม่โลภนี่เปิดเดียวแม่งหนีเลยไม่ต้องไปอยู่นาน เอาเลยเว้ยมาแบบนี้ยังไงก็สูงอุ้ยแม่งเด่น5 6ว่ะ1 2 3ตาเลย จะไหลถึง6ไม้หรือเปล่าต้องมาลองลุ้นกันดู มันจะไหลถึง6หรือเปล่า ถ้ามันมี11ไฮโลมาแจมหรือต่ำมาแจมนี่โอ้โหคิดใหม่เลยนะเกมอ่านยากเลยแหละ แต่ทางที่ดีนะขอให้แม่งมาถึง6ไม้ก่อนแล้วกันมา ในใจจะเอาสูงอยู่แล้วแหละอย่าเพิ่งสวนต่ำให้งงแล้วกัน มา เปิดมา5 5แล้วอะไรต่อ2 5 5 มาดิครับ
สองห้า
รอบนี้บวกน้อยผมนะเราเน้น6ไป
ห้า
ปั๊บอ่ะบวกมา 4,000 โอ้โหถ้าไม่เน้น6ก็บวกเยอะนะถ้าเราเล่นไป6จุดเนาะ ถ้าเราเล่นไป4 4สูง5สูง6สูง มันก็พอๆกัน เมื่อกี้เราเล่น4สูงกับเต็ง6อ่ะตอนนี้อยู่ 33,000โอ้โหกำไรเหลือๆกำไรหมื่นเลย 11,000 เลย เล่นสัก 3,000 ดีไหมวะ อ่ะดักครับผมนะดัก มา ปั๊บคูณ10ติดเฮ้ย มาหรือเปล่าอุ้ยเอี่ยวว่ะเฮ้ยเพื่อนไม่ดีนะโอ้โหเอี่ยว46 ทำไมไม่ใส่11ไฮโลวะ
1 6 4
แม่งทุกทีเลยเวลาดัก11ไฮโลแล้วแม่งไม่มาเวลาไปใส่ตัวอื่นปุ๊บแม่งมาเฉยแล้วแม่งคูณ10ตอกย้ำด้วย โอ้ยเอาเลยเว้ย แบบนี้ก็อย่าไปสู้ครับผมนะหนีเพราะว่าปลอดภัยสุดละเนาะกำไรตอนนี้อยู่ 30,000 ก็ถือว่ากำไรเยอะคุณผู้ชมนะ <laughs> อ่ะโอเคครับผมนะไม่สู้ต่อแล้วกันเนาะก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยผมก็ไปละเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป